ฮัลโหลสวัสดีผมก๊อฟนะฮะ ตอนนี้เราเกม Minecraft นะครับผม วันนี้เรามาสร้างกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาสร้างปราสาทของซินเดอเรลล่านะครับ หรือว่าเป็นไอคอนของวอลต์ disney นะฮะใช้เวลาสร้างประมาณ 14 ชั่วโมง 15 ชั่วโมงได้ ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันมากๆ หลังจากที่สร้างหอนาฬิกาบิ๊กเบนที่ลอนดอนไป วันนี้เรากลับมาสร้างกันเป็นสิ่งที่ใหญ่มากและใช้เวลาทำ 14 ชั่วโมง เป็นอะไรที่แบบ <laughs> รู้สึกแบบเหนื่อยมาก ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะรู้จักกันสมัยก่อนก็ได้มาร่วมช่วยสร้าง ไม่ได้เชิงช่วยสร้างเข้ามาคุยเป็นเพื่อนให้ผมตอนสร้างจะได้ไม่เหงาจนเกินไป โอเค ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอกก็คือผมจะจัดแข่งสร้างนะฮะ ก็จะมีเงินรางวัลประมาณ 500 บาทนะฮะ ถ้าใครสนใจหรืออะไรยังไงก็สามารถติดตามได้ที่ Twitter ของผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปการสร้างกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่การสร้างนะครับผมก็ได้เริ่มจากการจะบล็อกเนี่ยผมก็สร้างขึ้นผมก็ตั้งหาบล็อกเอามา เร็วไปเร็วไป <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่การสร้างกันเลยนะฮะตอนนี้กำลังลองบล็อกอยู่นะฮะกำลังเลือกบล็อกว่าจะเป็นบล็อกอะไรก็สรุปแล้วได้ว่าเอาบล็อก smooth sandstone เนี่ยมาเป็นตัวโครงแบบโครงของเขาเรียกว่าอะไรตัวปราสาทอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะทำเป็นตรงซุ้มประตูนะฮะแล้วก็ตัวพวกผนังกำแพงอะไรอย่างงี้จะเป็น brick นะฮะเป็นบล็อกอิฐเป็น stone brick อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวหลังคาจะเป็นไม้วาร์ปนะฮะไม้ที่มันอยู่ในนรกไม้สีเขียวแล้วก็ตัวพวกผนังของตัวปราสาทด้านในของปราสาทจะเป็นบล็อกดินเหนียวสีขาวนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังสร้างตัวป้อมปราการนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกป้อมได้หรือเปล่าก็ป้อมนั่นแหละอันนี้จะเป็นสร้างตัวป้อมสองข้างของซุ้มประตูนะฮะจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่แต่ก็ <laughs> ยากอยู่แหละแล้วก็ทำพวกประตูทำหน้าต่างอะไรเงี้ยทำร่องหน้าต่างให้มันคล้ายกับตัวจริงมากที่สุดอันนี้จะเป็นช่วง2ชั่วโมงแรกนะฮะ2-3 ชั่วโมงแรกในการสร้างส่วนนี้นะฮะใช้เวลานานมากๆเลยนะโอเคตอนนี้เท่าที่เห็นในภาพในคลิปวิดีโอนี้มีฝนมีอะไรตกมาอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็จะลำบากนิดนึงในการปิดซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีวิธีการปิดฝนแบบได้แบบถาวรไหมมันลำบากมากๆเลยโอเคอันนี้ตัดมาวันต่อมานะฮะผมก็ได้มาเริ่มสร้างเป็นตัวด้านในเป็นส่วนด้านในของปราสาทแล้วนะครับผมโอเคในระหว่างที่สร้างนี้ดูไปพลางๆก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติปราสาทวอลต์ disney เนี่ยหรือปราสาทซินเดอเรลล่าเผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าปราสาทของวอลต์ disney เนี่ยเป็นปราสาทของซินเดอเรลล่าสร้างมาจากปราสาทของซินเดอเรลล่าในเรื่องซินเดอเรลล่า <laughs> สถานที่จริงๆเนี่ยที่เขาสร้างกันจริงๆเนี่ยใช้เวลาสร้างไป 18 เดือนนะครับเสร็จสิ้นในเดือนกรกฎาคมปี 1971 แล้วก็มีความสูงประมาณ 189 ฟุตหรือ 58 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับผมอันนี้ผมไปอ่านข้อมูลมานะ <laughs> ในวิกิพีเดียข้อมูลตกหล่นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมโอเคตอนนี้ก็จะเป็นการสร้างหลังคาและแถวๆด้านบนของปราสาทแต่ยังไม่สูงสุดนะลืมบอกไปตอนนี้จะเป็นตอนที่เพื่อนผมมาแล้วนะฮะมา รวมมาเล่นด้วยนั่นแหละคอยมาดูมาอะไรเงี้ยแหละคือถ้าผมสั่งให้ทำอะไรก็ให้ช่วยทำอะไรเงี้ยคอยเป็นลูกมือนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นโอเคตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ 20% ได้แล้ว 20% นี้ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วมั้งตั้งแต่ที่สร้างมาเวลารวมๆประมาณ 5-6 ชั่วโมงแล้วถึงไหมประมาณนั้นแหละตอนนี้จะเป็นการสร้างตัวปราสาทจะค่อยๆเริ่มสร้างไปนะฮะไม่ได้สร้างแบบอ้อมไปอย่างเงี้ยคือที่ผมยังไม่สร้างตัวกำแพงอ้อมไปก่อนเพราะว่าด้านในมันจะไม่มีที่ให้สร้างซึ่งผมจะสร้างด้านนอกก่อนก็ได้แต่ข้างในเนี่ยผมกลัวว่ามันจะเล็กเกินไปคือผมรู้ตัวเองว่าแบบต้องสร้างอันไหนก่อนสเกลมันถึงจะไม่บีบอัดเข้าไปอะไรเงี้ยถึงจะสมดุลอะไรเงี้ยผมก็เลยสร้างค่อยๆเริ่มจากประตูแล้วก็เข้าไปตัวในตัวปราสาทแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำกำแพงด้านนอกอันนี้น่าจะเป็นการสร้างเป็นตัวป้อมผมไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกเป็นป้อมแล้วกันนะโอเคอันนี้จะเป็นเหมือนหลังคาเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีทองนะครับผมอันนี้ก็เริ่มขยายมารอบๆแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่ผมให้เพื่อนมาช่วยสร้างมาช่วยวางบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ World Edit หรือคำสั่งในการสร้างทั้งหมดนี้เลย <laughs> ผมใช้เป็นตัวเกมปกติเลยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มสร้างป้อมอีกอันนึงป้อมด้านอันนี้จะเป็นทางด้านหลังแหละคือผมจะสร้างข้างหน้ากับข้างหลังก่อนแล้วถึงจะไปข้างๆไม่งั้นถ้าเราไปสร้างข้างๆก่อนแล้วอีกด้านหนึ่งมันจะไม่สมดุลเราต้องทำข้างหน้าข้างหลังก่อนแล้วก็จะไปให้สมดุลกันที่ข้างๆทีหลังโอเคตรงนี้ผมก็ได้สร้างขึ้นมาทั้งสองข้างนี้อันนี้ก็ให้เพื่อนช่วยด้วยนะครับแล้วผมก็สร้างขึ้นมาเป็นเหมือนข้างหน้าเลยผมคิดว่าเป็นแบบเหมือนข้างหน้าเลยแต่ทีนี้พอมาดูอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่เดี๋ยวผมจะได้แก้อีกทีหนึ่งอันนี้จะเริ่มทำเป็นตัวทางเข้ามาและเป็นทางเดินอะเป็นตรงกลางตรงกลางมันจะมีเป็นรูเข้ามาเลยของปราสาทนะอันนี้จะเป็นโครงด้านหลังและเริ่มมาโครงด้านหลังแล้วก็ทำเป็นกำแพงเริ่มเป็นกำแพงแล้ว นี่แล้วผมก็จะลบอีกป้อมหนึ่งออกแล้วเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบนี้ซึ่งตอนสร้างผมไม่ได้ดูโอเคอันนี้ก็จะเสร็จไปอีกนี่เรามาสร้างป้อมกันนะครับเหมือนว่าตอนแรกผมจะสร้างผิดอีกแล้วแล้วก็ลบออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับผมจะยืนค้างนานหน่อยเพราะว่าออกไปดูแบบไปดูอะไรด้วยอันนี้ภาพถ่ายมุมสูงของด้านบนนะครับผมอันนี้ผมสร้างเกือบรอบทั้งหมดแล้วรอบหมดแล้วอันสร้างเป็นกำแพงทั้งหมดแล้วจะเริ่มดูมีไอ้นี่ขึ้นมาแล้วจะเห็นว่ามีบ้านต้นไม้นะครับผมไม่ได้พูดถึง <laughs> บ้านต้นไม้ต้นอันนั้นคือเพื่อนมันสร้างเล่นนะฮะผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ปล่อยให้เขาสร้างไว้ไอ้ตรงเนี้ยผมก็จะสร้างเป็นป้อมแหละแต่มันดูไม่เข้ากันมันดูไม่สมจริงก็เลยทำให้เหมือนแบบเลยแต่มันยากว่ามันยากที่จะแบบกะว่าอันไหนจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยต่อไปจะเป็นการสร้างตัวด้านในของปราสาทแล้วนะครับไม่ใช่ด้านในเป็นตัวหน้าต่างที่มันใหญ่ๆด้านหลังของปราสาทซินเดอเรลล่านะฮะตัวนี้จะเป็นการทำกระจกการวางกระจกอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่มันก็ไม่ยากแหละก็ดูจากแบบไม่ได้ยากอะไรขนาดแล้วก็วางกระจกแล้วก็วางบล็อกสีดำนะเพื่อเป็นการปิดด้านในไม่ให้เห็นด้านในโอเคตอนนี้ก็กำลังทำขอบหน้าต่างซึ่งอันนี้ก็ยากอยู่นะ <laughs> แต่ที่สิ่งที่ยากกว่าก็คือการทำหลังคานี่แหละคือมันต้องทำให้มันโค้งเข้าไปด้วยมันไม่ใช่หลังคาแบบตรงอ่ะอันนี้คือมันโค้งให้มันเป็นเข้ามุมอ่ะตรงกลางอ่ะง่าย <laughs> แต่ขอบสองด้านข้างเนี่ยอันนี้เนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันจะยากนิดมันก็ยากแหละแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็ ผมก็พูดอย่างนี้ตลอดเลย โอเค อันนี้เราเริ่มสร้างตรงตัวปราสาทกันแล้วนะฮะ ด้านในของปราสาท อันนี้จะให้เพื่อนช่วยวางบล็อกด้วยนะครับผม ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละ ใช้เวลานาน มันนานที่การวางบล็อกการวางอะไรนี่แหละ มันไม่ได้ใช้คำสั่งเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สูงขึ้นมาและ ความง่ายของมันก็คือผมดูในแบบ 3D อ่ะ แบบโมเดล 3D ที่เขาสร้างขึ้นมานะ ไปดูตามแบบนั้นก็เลยมันวัดง่ายอะไรง่าย ก็เลยไม่ได้ยากสักขนาดนั้น นี่ก็เริ่มทำตัวป้อมด้านในแล้วนะครับผม อันนี้ก็ไม่ยากวางผิดด้วยทีหนึ่ง ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอเค ตอนนี้เสร็จไปประมาณ 60 เอ้ย เสร็จเกือบ 90% แล้ว ตอนนี้มาประมาณ 80% อ่ะ อันนี้มาทำกำแพงนะครับผม ไม่ได้ยากมาก ถือว่าง่ายเลยแหละ ง่ายกว่าทำป้อมทำอะไร เพราะว่าป้อมเนี่ยมันต้องเป๊ะทุกอันใช่ไหมล่ะ ถ้าผิดอันนึงก็ไม่สวยแหละ แต่กำแพงนี่มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เราพอทำ เอ้ย เราพอจำได้ พอจำว่าตรงไหนมันทำยังไงอะไรยังไง ซึ่งเห็นตรงขอบนั้นไหมฮะ ตรง เป็น stair ผมได้เปลี่ยนให้เป็น sandstone stair อันนี้เริ่มสร้างตัวข้างในแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนบล็อกอิฐให้เป็น smooth sandstone stair อันนี้กำลังทำตัวจุดที่มันสูงที่สุดของปราสาทนี้แล้วนะฮะ การวางสเกลอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าผมทำด้านอื่นมาจนไอ้นี่แหละ มาถึงตอนนี้คือแบบรู้สึกภูมิใจแบบว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกดีมากๆเลย โคตรดีใจเลยที่สร้างมาถึงตอนนี้ได้ คือตอนแรกอะกะว่าจะวันแรกอะที่เล่นคนเดียวที่ทำคนเดียวมันรู้สึกไอ้นี่แหละ รู้สึกแบบไม่อยากทำต่อแล้ว เพราะมันเยอะมาก มันใหญ่มากๆ คือแค่ทำโครงประตูอะก็มันก็เหนื่อยแล้ว โอเค ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ ทีนี้ผมก็มาเจาะด้านตรงหน้าต่างอะไรอย่างงี้ แล้วก็วางเป็นธงนะฮะ ธงตอนแรกผมก็อะไรที่มันเหมือนธง เออ ก็ธงไง <laughs> ก็ธงไงเหมือนธง ผมก็เอาธงอะ banner มาวางเป็นธงนะครับ banner ถ้าเราบินไปไกลอะมันจะไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย ไอ้สีแดงๆอะ ถ้าเราบินไปไกลมันจะไม่เห็น ผมไปเห็นของคนนึงมาเขาใช้เป็นขนแกะ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันดูไม่เหมือน อันนี้ผมก็ได้เริ่มทำทางและด้านในของตัวปราสาทนะฮะ ก็จะเป็นมีประตูอยู่4บาน แล้วก็จะมีหลอดไฟ <laughs> อันนี้ผมมุมกล้องผมเบี้ยวนิดหน่อย ซึ่งไอ้ตรงไฟอ่ะผมวางเป็นโซ่ ซึ่งมันไม่ได้ติดกับไอ้เนี่ยนะ ไม่ได้ติดกับปราสาทนะ มันแค่ดูเหมือนว่าติดเฉยๆ โอเค เหมือนว่ามันจะเสร็จแล้ว ผมก็ไปแก้บ้านต้นไม้ที่เพื่อนสร้างไว้ ตอนแรกว่าจะทุบทิ้งละ <laughs> แต่มันบอกมันดูรักของงานของมันมากเลย ก็เลยไปช่วยสร้างช่วยแต่งให้ใหม่หมดเลย ก็ช่วยเสริมอะไร รีโนเวทอะไรเงี้ย ก็เอาปลาเอาอะไรไปเลี้ยงให้ด้วย โอเค ก็ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้ว <sighs> เหนื่อย